ราคาทองคำกำลังยืนอยู่ในจุดที่ทำให้นักลงทุน ทั้งประเทศ นอนไม่หลับ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตัวเลขเดียว ที่ทำให้คำถามดังขึ้นทุกวัน นี่คือจุดสูงสุดแล้วหรือยัง หรือเป็นเพียงจุดพัก ก่อนจะพุ่งแรงกว่านี้ ในขณะที่บางคนรีบขาย เพราะกลัวว่าทองจะร่วง อีกหลายคนกลับลังเล ไม่กล้าซื้อ เพราะกลัวว่าซื้อแพงเกินไป ตลาดทองคำในเวลานี้เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ แต่ในความเงียบงันนั้น เงินก้อนใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอย่างมีเหตุผล ราคาทองคำโลกไม่ได้ขึ้นมาด้วยอารมณ์ มันขยับขึ้นจากข้อมูลเศรษฐกิจ จากตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐ จากความคาดหวังที่เปลี่ยนไปต่อธนาคารกลางสหรัฐ และจากความเชื่อที่เริ่มชัดขึ้นว่า ดอกเบี้ยขาลง อาจไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ในประเทศไทย ราคาทองคำ เก้าสิบหกจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ถูกดันขึ้นไปในระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่เพราะทองแพงอย่างเดียว แต่เพราะค่าเงินบาท เพราะอัตราแลกเปลี่ยน และเพราะแรงสะเทือนจากตลาดโลก ที่ส่งตรงมาถึงมือเรา คำถามสำคัญไม่ใช่ ทองจะขึ้นหรือจะลง แต่คือ ตลาดกำลัง พัก หรือกำลัง กลับตัว ถ้าคุณกำลังถือทองอยู่ หรือกำลังคิดจะซื้อ เรื่องราวต่อจากนี้อาจเปลี่ยนวิธีมองทองของคุณไปโดยสิ้นเชิง ราคาทองคำโลกในวันนี้ไม่ได้ยืนอยู่ในระดับสูง เพราะความบังเอิญ มันคือผลลัพธ์ของแรงผลักหลายชั้นที่ค่อยๆ ซ้อนทับกันขึ้นมา ราคาทองคำอ้างอิง หรือ Gold Spot คือจุดตั้งต้นของทุกตลาดทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะซื้อทองที่นิวยอร์ก ลอนดอน หรือกรุงเทพ ตัวเลขนี้คือแกนกลางของการประเมินมูลค่า เมื่อราคาทองคำโลกขยับขึ้นมาใกล้ระดับ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตลาดไม่ได้ตกใจแต่กลับชะลอ เพราะนี่คือระดับที่นักลงทุนจำนวนมาก จับตาอยู่ล่วงหน้า ระดับนี้ไม่ใช่แค่แนวต้านทางเทคนิค แต่มันคือแนวต้านทางจิตวิทยา เป็นจุดที่คำถามเริ่มดังขึ้น ว่าแรงซื้อยังเหลืออยู่หรือไม่ และแรงขายจะเริ่มกลับมาหรือยัง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญคือ ราคาทองไม่ได้ถูกปฏิเสธอย่างรุนแรงจากบริเวณนี้ มันไม่ได้ร่วงลงแรง ไม่ได้หลุดโครงสร้างขาขึ้น แต่เลือกที่จะเคลื่อนไหวในกรอบแคบ เหมือนตลาดกำลังกลั่นกรองข้อมูลใหม่ ตลอดช่วงที่ผ่านมา ราคาทองคำปรับตัวขึ้นจากโซนต่ำกว่า สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ โดยไม่มีสัญญาณของความตื่นตระหนก การขึ้นในลักษณะนี้ สะท้อนว่า กระแสเงินหลัก ยังคงมองทองคำเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง ตราบใดที่ราคายังยืนเหนือโครงสร้างขาขึ้นเดิม และยังไม่หลุดแนวรับสำคัญ การยืนอยู่ใกล้ระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์ จึงเป็นสัญญาณของการสะสมมากกว่าการจบแนวโน้ม หลายคนมองราคาทองคำโลกเป็นปัจจัยหลัก แต่สำหรับนักลงทุนในประเทศไทย อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์สหรัฐต่อเงินบาท คือชิ้นส่วนเล็กๆ ที่มีอิทธิพลอย่างเงียบงัน ราคาทองคำโลกอาจขยับขึ้นหรือพักตัวเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเงินบาทอ่อนค่า ราคาทองในประเทศสามารถพุ่งขึ้นได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้ตลาดโลกทำจุดสูงใหม่ กลไกนี้เรียบง่าย ทองคำโลก ถูกตีราคาเป็นดอลลาร์ เมื่อแปลงกลับมาเป็นเงินบาท ทุกการเคลื่อนไหวของค่าเงิน จะถูกส่งตรงเข้าสู่ราคาหน้าร้านทอง ในช่วงที่อัตรา ยู เอส ดี ที เอช บี เคลื่อนไหวใกล้ระดับ สามสิบเอ็ด บาทต่อดอลลาร์ แรงกดดันต่อราคาทองในประเทศ เพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ทองคำโลกจะนิ่ง แต่ต้นทุนที่แท้จริงของทองในประเทศ กลับสูงขึ้น นี่คือเหตุผลที่นักลงทุนจำนวนมากรู้สึกสับสน ทำไมราคาทองไทยยังแพง ทั้งที่ราคาทองโลกเหมือนจะไม่ไปไหน คำตอบไม่ได้อยู่ที่ทองเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ค่าเงิน อยู่ที่กระแสเงินทุน และอยู่ที่ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก สำหรับสมาคมค้าทองคำ อัตราแลกเปลี่ยน คือหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่สุด ในการกำหนดราคาซื้อขายรายวัน เพียงเงินบาทอ่อนหรือแข็งขึ้นเล็กน้อย ราคาทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เปอร์เซ็นต์ก็สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ทันที การเข้าใจบทบาทของ ยู เอส ดี ที เอช บี จึงไม่ใช่เรื่องทางเทคนิค แต่คือพื้นฐานของการอยู่รอดในตลาดทองคำไทย ในตลาดการเงิน สิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดของธนาคารกลางคือตัวเลข ข้อมูลการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐ หรือ เอ็น เอฟ พี กลายเป็นศูนย์กลางของความคาดหวังทั้งหมด เพราะมันสะท้อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเศรษฐกิจ ตัวเลขที่ออกมาในช่วงหลัง ไม่ได้ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน บางเดือน การจ้างงานหดตัวอย่างน่ากังวล ขณะที่บางเดือน กลับฟื้นตัวดีกว่าที่ตลาดคาด ความไม่สม่ำเสมอนี้ คือสิ่งที่ทำให้ตลาดเริ่มตั้งคำถาม ว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังชะลอ หรือเพียงแค่กำลังปรับสมดุล สำหรับธนาคารกลางสหรัฐ ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงรายงาน แต่มันคือเครื่องมือกำหนดทิศทางนโยบาย อัตราดอกเบี้ยในอนาคต ขึ้นอยู่กับว่าตลาดแรงงานยังร้อนแรงอยู่หรือไม่ เมื่อ เอ็น เอฟ พี ไม่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง แรงกดดันต่อเฟดก็เพิ่มขึ้น ตลาดเริ่มเชื่อว่า การผ่อนคลายนโยบายการเงินอาจมาเร็วกว่าที่เคยคาดไว้ สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้เฟดจะพยายามสื่อสารอย่างระมัดระวัง ตลาดกลับเลือกที่จะเชื่อข้อมูลมากกว่าคำพูด นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเกมของความคาดหวัง เมื่อความคาดหวังเปลี่ยน กระแสเงินก็เปลี่ยนตาม เงินเริ่มไหลออกจากดอลลาร์ และมองหาสินทรัพย์ที่รักษามูลค่าได้ดีกว่าทองคำ จึงกลับมาอยู่ในจุดสนใจอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะตรรกะของนโยบายการเงิน ตราบใดที่ข้อมูลเศรษฐกิจยังไม่ชัดเจน และทิศทางดอกเบี้ยยังถูกตั้งคำถาม ทองคำจะยังคงได้รับแรงหนุนจากความไม่แน่นอนนี้ เมื่อพูดถึงทองคำ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คืออัตราดอกเบี้ย เย ทองคำไม่ได้ให้ดอกผล ไม่จ่ายดอกเบี้ย และไม่สร้างกระแสเงินสด ดังนั้น ในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยสูง ต้นทุนในการถือทองคำจะเพิ่มขึ้นทันที แต่เมื่อทิศทางดอกเบี้ยเริ่มเปลี่ยน สมการนี้ก็เปลี่ยนตาม ในช่วงที่ตลาดเริ่มเชื่อว่า อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐใกล้ถึงจุดสูงสุด แรงดึงดูดของตราสารหนี้เริ่มลดลง แม้ผลตอบแทนจะยังอยู่ในระดับสูง แต่ความแน่นอนกลับลดลง นักลงทุนสถาบัน ไม่ได้มองเพียงตัวเลขผลตอบแทน แต่มองไปข้างหน้า ว่าดอกเบี้ยในอีก หก เดือน หรือ หนึ่ง ปี จะอยู่ตรงไหน เมื่อแนวโน้มชี้ไปที่การปรับลด เงินทุนจำนวนมาก จึงเริ่มขยับออกจากพันธบัตร และกระจายเข้าสู่สินทรัพย์ที่ไม่ผูกกับดอกเบี้ย ทองคำกลายเป็นทางเลือกตามธรรมชาติ ความน่าสนใจของทองไม่ได้อยู่ที่การให้ผลตอบแทน แต่อยู่ที่การรักษามูลค่า ในช่วงที่นโยบายการเงินกำลังเปลี่ยนผ่าน ยิ่งเมื่อผลตอบแทนที่แท้จริง หรือเรียล ยิวเริ่มลดลง ทองคำยิ่งได้เปรียบ นี่คือเหตุผลที่ แม้เศรษฐกิจจะยังไม่ถดถอย และตลาดหุ้นยังไม่ล่มสลาย ทองคำก็ยังสามารถยืนอยู่ในระดับสูงได้ มันไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น แต่คือการจัดพอร์ต เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนในระยะถัดไป ในมุมมองของการวิเคราะห์ทางเทคนิค ราคาทองคำกำลังอยู่ในช่วงที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่ง หลังจากการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลาดไม่ได้เลือกที่จะพุ่งต่อทันที แต่กลับชะลอความเร็วลง และเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบลง พฤติกรรมแบบนี้มักถูกตีความได้สองทาง คือการสะสมพลัง หรืออาราแจกจ่ายก่อนกลับตัว คำถามคือ เรากำลังเห็นแบบไหน โครงสร้างราคาทองคำในปัจจุบัน ยังคงรักษารูปแบบขาขึ้นอย่างชัดเจน จุดต่ำสุดใหม่ ยังสูงกว่าจุดต่ำสุดก่อนหน้า และราคายังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้น แนวต้านบริเวณ สี่พันสามร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ ถูกทดสอบหลายครั้ง แต่ยังไม่เกิดแรงขายที่รุนแรงพอ จะทำให้โครงสร้างเสียหาย หากเป็นการแจกจ่ายจริง ราคามักจะหลุดแนวรับสำคัญอย่างรวดเร็ว และปริมาณการซื้อขายจะเพิ่มขึ้นในฝั่งขาย แต่สิ่งเหล่านี้ยังไม่ปรากฏชัด ตรงกันข้าม ตลาดกลับเห็นแรงซื้อสะสม ทุกครั้งที่ราคาย่อตัวลง บ่งชี้ว่ามีเงินรออยู่ด้านล่าง การพักตัวในลักษณะนี้จึงมีลักษณะคล้ายกับการกลั่นกรองแรงซื้อ มากกว่าการหนีออกจากตลาด ตราบใดที่ราคายังไม่หลุดกรอบแนวโน้มหลัก และยังยืนเหนือแนวรับสำคัญ การเคลื่อนไหวด้านข้าง จึงควรถูกมองว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ไม่ใช่จุดจบของแนวโน้ม จากจุดที่ราคาทองคำยืนอยู่ในปัจจุบัน ตลาดกำลังเผชิญกับทางแยกที่ชัดเจน ฉากทัศน์แรก คือการทะลุผ่านแนวต้านสำคัญ บริเวณ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ หากแรงซาบอื้อสามารถผลักดันราคาผ่านระดับนี้ไปได้อย่างมั่นคง ความเชื่อมั่นจะกลับมาอย่างรวดเร็ว แรงซื้อที่รออยู่ข้างสนาม จะไหลกลับเข้าสู่ตลาดทันที ในกรณีนี้ เป้าหมายถัดไป คือการสร้างจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาล ตลาดจะเริ่มมองไปที่ระดับที่สูงกว่าเดิม ไม่ใช่เพียงเพราะเทคนิค แต่เพราะความคาดหวังต่อดอกเบี้ย และทิศทางนโยบายการเงินที่เอื้ออำนวย ฉากทัศนะที่สอง คือการไม่สามารถผ่านแนวต้านได้ และเกิดแรงขาย ทำกำไรระยะสั้น ในกรณีนี้ ราคาทองคำอาจปรับฐานลงมา เพื่อทดสอบแนวรับด้านล่าง ซึ่งเป็นพฤติกรรมปกติ หลังจากกาอาระปรับตัวขึ้นอย่างยาวนาน อย่างไรก็ตาม การปรับฐานในลักษณะนี้ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการกลับตัว ตราบใดที่ราคายังไม่หลุดโครงสร้างหลัก มันคือการพักเพื่อไปต่อ สิ่งที่นักลงทุนควรจับตา ไม่ใช่เพียงทิศทางของราคา แต่คือปฏิกิริยาของตลาด เมื่อราคาสัมผัสแนวรับและแนวต้าน เพราะการตอบสนองเหล่านั้น จะบอกได้ชัดเจน ว่าตลาดกำลังเลือกฉากทัศน์ใด สำหรับนักลงทุนในประเทศไทย ราคาทองคำโลก เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของสมการ อีกครึ่งหนึ่ง คืออัตราแลกเปลี่ยน และกลไกการกำหนดราคาภายในประเทศ เมื่อราคาทองคำโลกยืนอยู่ในระดับสูง และค่าเงินบาทยังอ่อนค่า ราคาทองคำไทยจึงถูกผลักดันขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกำหนดราคาจากสมาคมค้าทองคำซึ่งอ้างอิงทั้งราคาตลาดโลก และค่าเงินในขณะนั้น ในช่วงเวลาที่ตลาดโลกผันผวน สมาคม มักปรับราคาอย่างระมัดระวัง แต่เมื่อแรงกดดันจากสองด้านมาพร้อมกัน การปรับขึ้นของราคาภายในประเทศจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่นักลงทุนจำนวนมาก รู้สึกว่าราคาทองไทยสูงผิดปกติ แม้ราคาทองโลกจะดูเหมือนนิ่ง สำหรับร้านทองและผู้ค้ารายใหญ่ การติดตามตลาดนิวยอร์กและลอนดอนเป็นเรื่องจำเป็นในทุกวัน เพราะความเคลื่อนไหวในช่วงกลางคืน สามารถสะท้อนมาถึงราคาตอนเช้าได้ทันที การเข้าใจกลไกนี้ ช่วยให้นักลงทุนตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ตกใจเมื่อเห็นราคาปรับขึ้นแรง และไม่รีบตัดสินใจจากราคาหน้ากระดานเพียง อย่างเดียว ในช่วงที่ราคาทองคำอยู่ใกล้จุดสูงสุด สิ่งที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่ความผันผวนของราคา แต่คืออารมณ์ของนักลงทุน ความกลัว และความโลภมักเกิดขึ้นพร้อมกัน นักลงทุนบางส่วน รีบขายออกทันที เพราะกลัวว่า ราคาจะเป็นจุดสูงสุด และไม่อยากเห็นกำไรที่มี หายไปต่อหน้าต่อตา ขณะเดียวกัน นักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่ง กลับรู้สึกกดดัน กลัวว่าจะพลาดโอกาส จึงรีบเข้าซื้อ ทั้งที่ยังไม่มีแผนชัดเจน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การตัดสินใจจากอารมณ์ ไม่ใช่จากข้อมูล ความผิดพลาดที่พบบ่อย คือการมองราคาสูง เป็นสัญญาณอันตรายเสมอ ทั้งที่ในแนวโน้มขาขึ้น ราคาสูง อาจเป็นเพียงจุดพักระหว่างทาง อีกความผิดพลาดหนึ่ง คือการซื้อไล่ราคา โดยไม่คำนึงถึงความเสี่ยง และไม่เตรียมแผนรับมือ หากตลาดไม่เป็นไปตามคาด ในตลาดทองคำผู้ที่อยู่รอดในระยะยาว ไม่ใช่คนที่ทายถูกทุกครั้ง แต่คือคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ และเข้าใจธรรมชาติของตลาด เมื่อทองอยู่ในระดับสูง การมีสติจึงสำคัญพอๆ กับการมีข้อมูล ลองจินตนาการตลาดทองคำเหมือนนักปีนเขาที่กำลังไต่ระดับความสูง เขาไม่ได้วิ่งขึ้นไปถึงยอดทันที แต่ต้องหยุดพักเป็นช่วงๆ เพื่อปรับลมหายใจ และตรวจสอบเส้นทาง ระดับ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ เปรียบเหมือนหน้าผาสูงชัน ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าก้าวผ่านไปในทันที การหยุดพักตรงจุดนี้ ไม่ได้แปลว่านักปีนเขาจะหันหลังกลับ แต่คือการสะสมพลัง เพื่อให้มั่นใจว่าก้าวถัดไปจะไม่พลาด หากสภาพอากาศเอื้ออำนวย และอุปกรณ์พร้อม การก้าวข้ามหน้าผาอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และนำไปสู่ยอดใหม่ที่สูงกว่าเดิม แต่หากลมแรงหรือทัศนวิสัยไม่ดี การถอยลงเล็กน้อย ก็เป็นเรื่องปกติ เพื่อหาจุดยืนที่มั่นคงกว่า ตลาดทองคำก็เช่นเดียวกัน การพักตัวในวันนี้ อาจเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ผู้ที่เข้าใจจังหวะนี้ จะไม่ตื่นตระหนก และไม่รีบร้อน เพราะรู้ว่าเส้นทางสู่ยอดไม่เคยเป็นเส้นตรง จากเรื่องราวทั้งหมด สิ่งที่ตลาดทองคำกำลังสอนเรา ไม่ใช่การทำนายว่าราคาจะขึ้น หรือลงในวันพรุ่งนี้ แต่คือการเข้าใจจังหวะ และบทบาทของความไม่แน่นอน ทองคำไม่เคยเคลื่อนไหวเพียงเพราะอารมณ์ มันตอบสนองต่อดอกเบี้ย ต่อนโยบายการเงิน และต่อความเชื่อมั่นของผู้ถือเงินทั่วโลก ในระยะถัดไป หากทิศทางดอกเบี้ยเริ่มชัดเจนมากขึ้น และข้อมูลเศรษฐกิจยังคงส่งสัญญาณชะลอ ทองคำอาจไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับเดิม แต่พร้อมจะกำหนดมาตรฐานใหม่อีกครั้ง คำถามคือ คุณมองทองคำในฐานะอะไร สินทรัพย์เก็งกำไรระยะสั้น หรือเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงในระยะยาว ลองแบ่งปันมุมมองของคุณ คุณคิดว่าทองคำจะผ่านระดับสำคัญนี้ได้หรือไม่ หรือจะเลือกพักตัวก่อน ถ้าคุณเคยผ่านช่วงที่ราคาทองผันผวน ประสบการณ์ของคุณอาจช่วยนักลงทุนคนอื่นได้มากกว่าที่คิดอย่าลืมกดติดตาม เปิดการแจ้งเตือนและแชร์วิดีโอนี้ เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ตลาดทองคำในจังหวะสำคัญต่อจากนี้